ครับ
อ่ะมนต์รักหนองผักขะแยงกำลังจะเออ
teaser ออกมาแล้ว teaser ออกมาแล้วเธอ
ใช่ teaser ออกมาแล้วค่ะ ก็ม่วนคักๆค่ะ ตามที่แบบเห็นทุกคน เอ้ยที่เห็นทุกคนนะ ทุกคนเห็นนะคะ
เออ
อืม
เออเป็นไงบ้างตอนถ่ายทำมันแบบม่วนขนาดไหนเอ่ย
โอ้ ก็สนุกมากค่ะ ทุกอย่างก็คือเขาเรียกว่าถ้าสมมติไม่ cut ก็คือเล่นไปเรื่อยเล่นจนกว่าจะแบบพี่ออฟสั่ง
เล่นไปเรื่อย
cut เลยค่ะ
ๆเออ เออหลายคนบอกว่าเป็นการแบบเปิดตัวกับทางช่องสามได้อย่างแบบดีเลิศเพราะได้คู่กับก็ณเดชน์เบอร์หนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้สาธุค่ะ ค่ะ พี่แบร์น่ารักค่ะสนุกค่ะ
อืมอืม
จดจำไปเลยพระเอกคนนี้
เออจริงๆเราคาดหวังไหมกับผลงานเรื่องแรกกับทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออคือเหมือนเดิมเลยค่ะโบอ่ะเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าคาดหวังอยากจะให้อะไรแบบขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าถ้าคาดหวังไปแล้วถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเราก็จะเสียใจเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่คาดหวังดีกว่าแต่ถ้าเราดูแล้วเราสนุกเองอ่ะก็โอเคแล้วนะ
อืม อืม
จริงๆมันเหนื่อยมากเพราะมันค่อนข้างเป็นจานด่วนมาก
มันก็ไม่ด่วนนะคะก็แปดเดือนก็ใช้เวลาแปดเดือนนะ
อืม
คือรวมทั้งแบบหยุดโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ด้วยค่ะแต่ทุกอย่างก็คือดีค่ะรวดเร็วรวดเร็วแต่ว่าแบบไม่เหนื่อยขนาด
อืม อ่า
ก็คือแสดงว่าเป็นละครผ่านมาทุกฤดู
นั้น ใช่ค่ะ
ฝนหนาวร้อน
ใช่ใช่ใช่ช่วงหน้าหนาวก็คือเสื้อผ้าก็จะรักเสื้อผ้ามากเพราะว่าเราใส่สองกันสองชั้นเนาะแต่พอแบบหน้าร้อนก็จะแบบอุ้ย
เออ
จะแก้ให้หมด
แม่ ป้าปูเสื้อหนาไปเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเออแต่พอ teaser ออกมากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีคนแบบแชร์กันเยอะเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่เอ่อเอ็นดูละครเรื่องนี้นะคะหนูว่าทุกคนน่าจะสนุกกันส่วนใครที่แบบเป็นคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยน่าจะคิดถึงบ้านกันมากๆเลย
อ่า เออเออดูแล้วจิ้นไหมฮะส่วนตัวเราเองจิ้นกับพี่แบร์ไหม
เออ
ดูทำหน้า
พูดยากอ่ะ <laughs> คือ
ดูทำหน้า
พี่เรื่องนี้คือตีกันทั้งเรื่อง
อ๋อเหรอ
จบกันก็ยังตีกันอยู่ก็เลยแบบมันจะมีจังหวะเวลานั้นไหม่น่าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่ไม่รู้ว่าหนูว่ารอดูดีกว่า
เออ อ่า เออแสดงว่าไม่ต้องไปขออนุญาตใครเนอะต่างฝ่ายต่างไม่ต้องขออนุญาตใครเนอะ
ค่ะแต่
อนุญาตใครอ่ะ
ขออนุญาตจาก
ขออนุญาต
love scene หรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
อ่ายังก็ได้จ้า
ก็แบบ
เออให้รอดนะให้รอดนะให้รอดนะ
ก็ก็ขอพ่อขอแม่ไม่ต้องขอฮะเพราะว่าแม่ก็รู้ว่าแบบมันไม่ได้แบบ
เออ
love scene เยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ
อ่า
love scene ที่จำเป็นต้องทำอะไรเงี้ยไม่
อื ม
ไม่หรอกคนในเรื่องคนมันแอบชอบกันมาตั้งนานอ่ะพอเราจะได้รักกันจริงๆมันก็จะแบบอุ้ย
ฉ่ำมะฉ่ำมะ
เราก็จะแบบโอ๊ยไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออแต่มือ
เออโดนแล้วก็วู้
เออ
อย่างเงี้ยเออ
หวาดเสียว
ค่ะ
เออแล้วยีราฟว่าไงบ้างคะ
อ๋อยีราฟเหรอคะโอ้ยวันนั้นฝนตกค่ะยีราฟก็แบบเปียกเลยตัวเปียกอืม
เออ ไม่ยีราฟว่าไงกับฉากที่ต้องหวานหวานแหววแหววกันนะเด่น
ยีราฟโอเคยีราฟโอเคเพราะว่าไม่มีอะไรเยอะแยะเลยของเขาเยอะกว่าอีกอืม
เออ เออ เอออันนี้ไม่ได้หึงเขาเนาะ
ไม่เลยเราชอบ
หรือว่าหรือฝากบอกเขาไว้
เราชอบบอกเขาทุกวัน
จริงๆเอาจริงๆพอเห็นเขาเล่น love scene เยอะๆคือแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวบ่อยๆมากขึ้นเรา
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างว่าขนลุกมะ
อืมก็ถือเป็นการฝึกอะเนาะ
อืม
อืมฝึกเยอะๆแล้วก็แบบใช้ไว้ในอนาคตอย่างเงี้ยเออ
เออ อนาคต plan ไว้ทำไม
อนาคตจะกับใคร
plan ไว้
ฮะ
เอ่ย
ทำไม
เพื่อแบบอนาคตได้ใช้อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ใช้กับใครอ่ะ
เออกับใครล่ะคะแหม
เวลาเล่นละครอะไรอย่างนี้เหรอโบ ใช้ยังไงยังไงคะ
จ๋า อ๋อแบบใช้กันอย่างที่ทุกคนคิดนะคะเผื่อแบบในอนาคตได้ใช้อะไรเงี้ย
เออเออ อ่าแต่ว่าเออ
แบบ เซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉากในละครส่วนใหญ่มันก็แบบเป็นซีนละครที่สาวๆก็แบบว่าอยากจะเพ้อฝันกันอยู่แล้วอะเนาะอืม
อ่า แต่ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งดาวในการถอดเสื้อนะคะไม่ว่าเรื่องไหนเขาต้องถอดตลอดเลยเราห่วงไหม
โอ้ หนูก็ได้ดูเหมือนกันไม่เป็นไร
คือชื่นชอบ
เออ
ไม่เป็นไรพี่ๆทุกคนก็ได้ดู
ชื่นชอบ
เราก็ได้ดูด้วย
เราก็แบบชื่นใจแทนพี่ๆทุกคนเออ
เออ
คิดอะไรเนี่ย
อย่างนี้เขาเขามีความกดดันกับหุ่นของเขามาเพราะว่าเขาเอะอะต้องถอดเอะอะต้องถอด
อ๋อเขาก็ก็มีนิดนึงแหละค่ะแต่คือด้วย
อืม
anatomy ฝรั่งอะเนาะลูกครึ่งก็คือหุ่นเขาแบบดีอยู่แล้วโครงดีอยู่แล้วก็แบบไม่ต้องออกอะไรมากแค่แบบไม่ต้องกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมเรายังอิจฉาเลยอะเราออกให้ตายหายใจเข้าอ้วนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เออ
เฮ้
<laughs> เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนเหมือนเหมือนลงรูปคู่กันแล้วเหมือนเราเข้าไป
ย
thank you เขาเรา thank you เขาเรื่องอะไรคะ
รูปอันไหนนะคะ
รูปรูปที่เป็นคู่ที่มิกลง
รูปไหนนะแม่ <laughs> เปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยวฉันต้องเปิดหลักฐานเหรอ
ใช่ใช่
คือทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีกิจจะอะไรให้ต้อง thank you วันเกิดก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่เราไปติง thank you เขาทำไมรูปนี้
อ๋อขอบคุณที่พาไปเพราะว่าอยากไปมากๆค่ะโมคามิวเซียม
เออมันเป็นที่ไหน
มันเป็นที่ที่แบบพี่ๆดาราแบบว่า
อืม
เขาถ่ายกันไปหมดแล้ว
รุ่นใหญ่ๆเขาถ่ายกันหมดแล้ว
เออ
แล้วเราก็คือไม่มีโอกาสได้ไปเลยอย่างเงี้ยคือแม่ก็แบบว่าจะพาไปแต่ก็ไม่ว่างสักทีอย่างเงี้ยพอเราว่างก็เลยแบบเออพี่มิกพาไปหน่อยได้ไหมนางก็ชอบเขาก็ชอบเหมือนกัน เราก็ไปตามมุมที่เขาถ่ายกันนะคะเออทุกมุมเลยก็คือ
เออ
พี่ใหม่ดาวิกาไปตรงไหนเราไปตรงนั้น
เออเขาเขาเป็นตา
เอฟซีนะคะพี
เออ่ เขาเป็นตากล้องที่ดีไหมฮะ
ก็ตากล้องที่ดีค่ะ เป็นกล้องแบบว่า bird eye view ก็คือมุมสูงมาก
ใส่สูงมุมกดหน่อย
มันจะมีรูปนึงอ่ะที่
มุมกด
เออ
หนูแบบหมุนๆนะ คือกล้องแบบเหมือนใช้กล้องวงจรปิดถ่ายอะ สูงมาก ภูมิใจ
ให้กี่คะแนนในการเป็นตากล้องของเขา
ถ่าย
เออ
โอ้ยให้ให้เต็มร้อยเลย
เฮ้ยเกลียดว่ะ
โอ้ยแสดงว่าถูกใจทุกรูปเหรอโทที่เขาถ่ายเออ
ทำไมเราดูไม่เราดูไม่มีการ
เกลียดโบว่ะ
ถูกใจทุกรูปที่แบบ
ขัดแย้งเลยอ่ะ
ฮะ
พี่มิกถ่ายให้
อะไรนะคะ
ถูกใจทุกรูป
ถูกใจค่ะ แต่ก็มีบางรูปแหละที่แบบ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างแหละเนาะคนแบบบางคนละคนถ่ายอ่ะ
เออเออเออ อ่า
เออแล้วเราถ่ายถ่ายให้เขาอ่ะ
อืม เรามั่นใจ
อืม
ว่าดีทุกรูป
เป็นมุมเสยไหม
แต่ว่าเป็นแบบ
เอามุม
เสยเขา
เสยเขามุมกด
แต่ให้ธรรมดาเราก็จะเสยเขาอยู่
อ๋อ <laughs> พอเขาสูงเนาะ
เราก็พยายามนะแต่ก็แบบเออมันไม่ไม่ไม่ได้ขาอะได้แต่คออะไรเงี้ยอืม
เออ เออ เออกลายเป็นว่าหวานหวานแฟนๆก็เชียร์
ค่ะสนุกสนานพาเพลิน
เปิดตัวเลยแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเปิดตั้งนานแล้วแหละไม่ได้ปิดก็บอกทุกครั้งว่าถ้ามีจริงๆก็จะเปิดค่ะอืมถ้าแบบดีจริงๆอะไรเงี้ย
โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ